สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ คลิปนี้ก็มาเจอกันเช่นเดิมค่ะ กับรถที่เราจะส่งมอบให้กับลูกค้านะคะ วันดีฤกษ์ดีเนาะ ลูกค้ามารับรถนะคะ ไปไว้ใช้งาน คันนี้ปลายทางก็ จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ ก็เป็นกระบะดั้มเกษตรค่ะ Isuzu คันนี้เป็น หก เอช เค นะคะ สองร้อยสี่สิบ แรงม้า ก็เป็นอีกรุ่นที่ขายดีมากๆเลยนะคะ หัวมีแคปนะคะ ลูกค้านี่เลย ต้องบอกเลยนะคะสำหรับลูกค้าที่ ชื่นชอบเนาะ Isuzu นะคะ ราคาไม่แรงไม่แพงอย่างที่ลูกค้าคิดนะคะ จับต้องได้ทุกคันนะคะ ทุกสเปคที่ลูกค้าต้องการใช้งานแน่นอนนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าลูกค้าต้องการใช้งานประเภทไหน สามารถมาสั่งจองนะคะ ตามสไตล์หรือว่าตามแบบที่ลูกค้าต้องการใช้งานได้เลยนะคะ อู่ของเรายินดีต้อนรับทุกท่านหรือจะแวะมาชมงานจริงนะคะ มาเลือกหัวลากคาซีสั่งประกอบได้ตามที่ลูกค้าต้องการได้เลยนะคะพิกัดอู่อยู่ในบ้านแสนสุขอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์นะคะ คันนี้พิเศษมากๆเลยก็เป็นสี บรอนซ์นะคะบรอนซ์เทา กากเพชรค่ะลูกค้าต้องขออภัยเนาะพอดีแดดไม่ส่องนะคะ นี่เห็นไหมคะ กากเพชรแบบประกายสวยมากๆเลย ยิ่งถ้าเจอแสงนะคะ หรือว่าเจอแดดส่องมาแบบเต็มๆนี่คือแบบ ประกายนะคะ สีแบบตัวนี้จะเป็นกากเพชรสีรุ้งนะคะ ได้สวยมากๆเลย อ่านี่เลยค่ะ อ่าฝั่งนี้แดดไม่ส่องนะคะ แต่ตัวนี้ก็จะมีแสง แสงของแดดนิดนึงนะคะ นี่สวยมากๆเลย อ่าก็ เดี๋ยวนี้ลูกค้าก็จะชอบนะคะ นี่ค่ะ ฝั่งนี้จะเจอแดดเนาะ อ่าสี กากเพชรเป็นสีรุ้งสวยมากนะคะ นี่กากเพชรแบบ เม็ดใหญ่ชัดเจน อ่าชุดแต่งนะคะ นี่ เงาแบบฉ่ำมากนะคะ ตาแตกเลย งานดีคุณภาพมาตรฐาน หนานะคะอ่าเราต้องบอกเลยคุณภาพอ่าเราการันตีให้เลยนะคะ เรื่องชุดแต่งทุกอย่างเราดูแลให้นะคะ เหมือนสเปครถเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพวกเหล็กที่เราใช้ขึ้นกระบะดำให้กับลูกค้านะคะ ของเรามีมอกเหล็กเต็มทุกเส้นทุกแผ่นนะคะ ลูกค้าแม่ค้าเคยรีวิวไปหลายคลิปมากๆเลยนะคะเผื่อลูกค้าที่ยัง ตัดสินใจนะคะ ในการออกรถเนาะบอกเลยว่าราคาที่ลูกค้าจ่ายนะคะ คุ้มค่าเกินคุ้มแน่นอนนะคะ เพราะว่าสเปคที่เราให้ลูกค้านี่คือต้องบอกเลยนะคะ เราทำด้วยใจนะคะ ลูกค้าเราให้ใจไปเลยนะคะ งานนะคะ ทุกขั้นตอนเนาะอู่ของเราก็คือสร้างเองนะคะอ่าไม่ว่าจะเป็นงานย่นช่วงล้อขึ้นกระบะดำทำสีทุกอย่างเลยครบจบในอู่ของเรา อ่านะคะ นี่มาดูช่วงล่างค่ะ งานย่นเนาะ ตัวนี้ช่างก็จะ ย้ำหมุด เปลี่ยนแผ่นซับนะคะนี่ให้ใหม่ เป็นหกมิลนะคะแผ่นซับคัสซีด้านใน นี่เลยค่ะ ไม่ต้องกลัวนะคะว่าตัวเต้าจะแตกหรือจะร้าว อ่านี่เลยนะคะนี่ ก็จะเหมือนแบบ สไตล์สไตล์เดิมนะคะของรถญี่ปุ่นที่มาถ้า ลูกค้าหรือว่า เอฟ ซี เคยสังเกตนะคะ อ่ารถญี่ปุ่นเขาจะ นี่เลยค่ะตีหมุดยึดให้แบบนี้เลยแต่เขาจะไม่ได้ตีเยอะนะคะไม่ย้ำหมุดเยอะเท่าของเรานะคะนี่มีให้แบบนี้เลย นะคะไม่ต้องกลัวค่ะลูกค้าเน้นงานให้ทุกจุด ตัวแบนตัดรองคัสซีเราใช้ตัวหนานะคะแล้วก็ก่อนที่จะวางช่างก็จะทาสีนะคะ อ่าเพราะว่าช่างจะไม่พ่นเนาะอ่าก็คือช่าง อ่าขึ้นกระบะนะคะหรือว่าช่างต่อกระบะเขาจะมีพู่กันนะคะแล้วก็มีกระป๋องสี อ่าสีดำวีโค้ดนะคะของเขาก็คือไว้ไว้ทาให้เลยนะคะทาก่อนที่จะวางตัวแบนตัดรองคัสซีเพราะฉะนั้นแล้วลูกค้าไม่ต้องกลัวนะคะว่าสนิมนะคะตามซอกที่ อ่าช่างสีไม่สามารถนะคะนี่ถอดออกมาเพื่อที่จะมาพ่นให้ทั่วถึงได้นะคะไม่ต้องกลัวว่าสนิมจะขึ้นนี่เห็นไหมคะเวลาเขาวาง ตัวแบนตัดรองคัสซีเขาก็จะเชื่อมยึดติดแบบนี้เลยนะคะกับตัวคัสซีจริงของตัวรถนะคะแล้วก็ตัวกันเคลื่อนเนี่ยค่ะเรามีให้ นี่ดูงานได้เลยนะคะกระบอกดั้มกระบอก โช้คตัวช่วยปากนกแก้วนะคะตัวนี้ก็สำคัญเช่นกันเรามีให้เลยแล้วก็นี่แหละค่ะ เหล็กค้ำดั้มนะคะ เราก็มีให้ ครบจบนะคะ เต็มระบบของ สเปคกระบะดั้มเลยเนาะสำหรับคันนี้ความยาวอยู่ที่ห้าเมตรนะคะลูกค้า หัวมีแคปเนาะลูกค้าก็จะเน้นงานอ้อยนะคะเป็นหลักเลยเพราะว่าลูกค้าทำอ้อยแบบ เยอะมากนะคะอ่าอันนี้เราก็จัดให้ตามสเปคที่ท่านต้องการเลย ถ้าเป็นกระบะห้าเมตรก็จะมีเสากลางนะคะนี่สำหรับตัวกว้างของเสานะคะก็จะอยู่ ที่สามสิบนะคะลูกค้าอ่าเพราะว่า อ่ากระบะยาวเนาะอ่า ก็จะมีเสากลางนะคะขึ้นมาถ้าเป็นเสาใหญ่เกินก็จะไม่สวยนะคะ ทรงของรถนี่คือจะไม่ได้นะคะอันนี้ก็จะเป็นเสาความกว้างอยู่ที่ อ่าสามสิบนะคะก็จะมีโซ่นะคะเกลียวไว้ยึดให้เลยนะคะแต่ถ้าเป็นกระบะ สี่เมตรห้าสิบจะไม่มีเสากลางแต่เราก็จะมีตัวเหล็กแบนนะคะแบนตัดตัวเดียวกันเลยที่เราใช้รองคัสซีนะคะ ยึดให้เลยดามให้นะคะลูกค้าจะเห็นเลยนะคะ เราดามให้เลยฝั่งละสองตัวหรือฝั่งละหนึ่งตัวก็แล้วแต่ลูกค้าต้องการนะคะ เพราะว่าไม่มีเสากลางแต่เราก็คือ ดูแลคุณภาพให้ลูกค้าเหมือนเดิมนะคะไม่ต้องกลัวว่าไม่มีเสากลางอ่าอย่างสี่เมตรห้าสิบนะคะเผื่อลูกค้าใช้งานไป อ่าเดี๋ยวตัวฝาข้างจะแบะออกนะคะเพราะว่าเราใส่ใจอ่าทุกรายละเอียดเลยนะคะของการสร้างรถ ให้กับลูกค้านะคะ เพราะฉะนั้นแล้วลูกค้ามั่นใจนะคะ เชื่อมั่นได้เลยนะคะกับ แต่ละขั้นตอนของอู่เรานะคะที่เราทำให้ลูกค้าเนาะ สำหรับคันนี้ก็จะเป็นยางสองหกห้านะคะลูกค้าเป็นหกน็อตแต่เป็นสองหกห้า เจ็ดสิบ อาร์ ขอบ สิบเก้าจุดห้า นะคะรถก็จะดูสูงขึ้นมา สูงขึ้นนะคะ ก็จะประมาณคล้ายๆแปดน็อตนะคะแต่ว่าตัวนี้ยังเป็นหกน็อตเหมือนเดิมแต่แค่ตัว ขอบกระทะก็จะใหญ่ขึ้นนะคะแล้วก็ยางนะคะก็จะเหมือนยางแปดน็อตเลย อ่าก็จะเหมาะกับรถกระบะดั้มเกษตรนะคะของลูกค้าที่แบบเราเน้นแบกเนาะอ่าก็ไม่ต้องกลัวนะคะว่า รถจะรับน้ำหนักไม่ไหวหรือยางนะคะจะรับน้ำหนักไม่ไหว เนี่ยค่ะสวย สวยเหมือนกันนะคะบอกเลยสวยไม่แพ้แปดน็อตเลยนะคะ อ่า ส่วนด้านท้ายค่ะเราก็จะมี กันท้ายระเบิดเหล็กรางรถไฟนะคะ แล้วก็ไฟท้ายแบบติดคาซีสี่ดวงนะคะนี่ งานสวยๆเลยส่วนตัว หูช้างคู่นะคะตัวนี้ หูช้างก็จะอยู่ด้านนอกนะคะ นี่ แบบนี้เลยค่ะ อ่า ทะเบียนเล่มพร้อมเรียบร้อยนะคะ อ่าดูงานได้เลยเนาะเป็นงานเชื่อม ซี โอ ทู ทั้งคันค่ะลูกค้าคันนี้ไม่มีลวดลาย เป็นสี บรอนซ์นะคะบรอนซ์เงิน กากเพชรสีรุ้งทั้งคันเลยก็สไตล์ลูกค้าที่ชอบโทน เรียบหรูนะคะ อ่าไม่เน้นลวดลายนี่ค่ะก็เป็นอีกหนึ่งแบบหนึ่งสไตล์ที่สวยมากๆลงตัวสุดๆเลย ส่วนตัวความสูงนะคะของเสาเนาะอ่าน่าจะอยู่ที่เมตรแปดสิบนะคะแล้วก็ฝาข้างตัวนี้อยู่ที่ อ่า น่าจะ ห้าสิบห้านะคะถ้าแม่ค้าจำไม่ผิดเนาะ อ่าแล้วก็ติดตะแกรงให้ด้วยเรียบร้อยนะคะส่วนตัวความห่าง ของตัวระแนงแต่ละไม้นะคะนี่ก็จะอยู่ที่แปดเซนนะคะแปดเซน อ่าแล้วก็ตัวระแนงนี้ของเราก็จะเป็นกล่องหนานะคะ อ่ากล่องหนาให้เลย ลูกค้าอยากเซฟเรื่องน้ำหนักนะคะ แจ้งอู่ได้เนาะอ่าเราก็จะ ไล่เบาให้เลยนะคะกาดซ้ายขวามีให้เรียบร้อยกรองดักน้ำค่ะ นี่เราติดตั้งให้ทุกคันเนาะอ่าลูกค้าไม่ต้องไปติดเพิ่มเองเรามีให้เลยนะคะ เบอร์โทรค่ะศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า เจ็ด แปด ห้า ห้าอีกหนึ่งเบอร์นะคะศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง หก สอง แปด ศูนย์ แปด สี่สอบถามได้เลยทุกรุ่นนะคะทุกยี่ห้อ ที่ลูกค้าต้องการใช้งานเนาะหรือจะแวะมาชมงานจริงได้เลยนะคะเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ใหม่เรียบร้อยทุกคันนะคะไม่ว่าจะเป็นตัว กรองอากาศเนาะเราก็เปลี่ยนให้ใหม่ยกลูกเลยนะคะ ตัวฟันปลาหน้ามีให้เนาะตัวนี้หน้าดำก็จะเป็นรูปวันพีซนะคะ นี่ตามที่ลูกค้าต้องการมีกระเช้า เป็นเลสเนาะบันได ด้านหน้านะคะนี่เป็นเลสค่ะ แล้วก็ ตัวบันไดข้างแคปนะคะ นี่ก็จะมีให้แบบนี้เลยเป็นเลสสวยมากๆเลย อ่า สำหรับภายในอ่าก็เหมือนที่แม่ค้าบอกเลย เหมือนรถใหม่ป้ายแดงแน่นอน ลูกค้าไม่ต้องกลัวนะคะ เบาะลูกค้าเลือกสีได้ตามชอบ คันนี้ลูกค้าก็เลือกเป็น ได้สีน้ำเงินนะคะ ตัดด้วยพื้นดำ สวยมากๆเลย อ่าแล้วก็จะมีปลอกหุ้มพวงมาลัยหุ้มเกียร์ มือจับให้ครบเซตแบบนี้เลยเรียบร้อยที่พักเท้า ดูแลรถของท่านนะคะ ระบบแอร์ทุกอย่าง เราเช็คให้ใหม่เรียบร้อยทั้งคันค่ะ นี่เห็นไหมคะ คราบเปื้อนที่ติดมาเนาะ เราก็ซักทำความสะอาดให้ดูแลให้ทุกจุดเลย อ่าลูกค้าไม่ต้องกลัวว่า อ่า รถของท่านเนาะจะเหมือนตอนที่เป็นหัวลากคัสซีมาเนี่ยค่ะ แผงประตูนี่ เราก็ เก็บให้เรียบร้อยสวยงาม ติดฟิล์มกรองแสงให้เรียบร้อยเลย ลูกค้ารับรถไปก็ พร้อมไปใช้งานนะคะ ไปลุยงานได้เลยเนาะคันนี้ หก เอช เค นะคะ สองร้อยสี่สิบ แรงม้า เทอร์โบ common rail หก สูบค่ะ เป็นรุ่นยอดนิยมมากๆเลยเนาะ อ่าสำหรับลูกค้าที่ชอบสไตล์ เรียบหรู อ่าไม่แต่งเยอะนะคะ นี่แบบนี้ก็คือเข้าขนส่งได้เลย สวยมากๆ อีกหนึ่งสเปคเนาะ สำหรับการดูแลหลังการขายค่ะ อู่หลานกำนันสุดของเราก็รับประกันเครื่องเกียร์สามเดือน อ่าลูกค้าติดขัดตรงไหนแจ้งอู่ได้เลยนะคะ เรายินดีดูแลให้เลย การดูแลหลังการขายนะคะ บอกเลยอู่ของเราเนาะลูกค้า ซื้อรถออกไปอุ่นใจได้เลยนะคะ อ่าเสียงเครื่องนะคะ อันนี้เราก็รีแมปกล่องให้เรียบร้อย ก่อนลูกค้ารับไปใช้งานนะคะ ทดลองขับ อ่าหลังถนนนะคะ ก็ ดูแลเรื่องความร้อนทุกอย่างนะคะอ่ารอบเฟืองท้ายเป็นยังไงนะคะ ให้ลูกค้าเรียบร้อยเลยนะคะ ขอบคุณทุกๆการติดตามค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี แล้วก็ลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ แล้วก็ขอบพระคุณไปยังลูกค้านะคะ ที่จะมารับรถเจ้าคันนี้นะคะ ไปไว้ใช้งานก็ขอให้ธุรกิจกิจการเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้ารวยๆเฮงๆปังๆนะคะ เงินทองหลั่งไหลเข้ามาค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ